มาถึงคู่สามวันนี้นะครับชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กับยี่สิบห้านะครับไฟแดงยี่สิบสี่น้ำเงินยี่สิบห้า ไฟแดงก็คือปฏักนิลนะครับซินบีมวยไทยน้ำเงิน เพชรมนตรีนะครับเพชรสุภานันท์นะครับ
อาวุธมวยนี่ดูว่าหลากหลายนะครับมีทั้งแข้งทั้งหมัด นี่แหละครับโอ้คอยบวกอยู่ตลอดเพชรมนตรีเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับขยับเข้าไปนี่ วงในล้วนๆอยู่แล้วนะครับเพชรมนตรีแต่ว่าต้องเข้าให้ถึงนะครับ
อ้าวฝ่ายแดงปฏักนิลเออเออซ้ายไปเพชรมนตรี ตักนินต่อยหนึ่งสองลาเอ้าแทงมาเพชรมนตรีตักนินแทงซ้ายมา เพชรมนตรีเอ้าขย้ำขย้ำขวาล้วนยกเทยกเลยดำล้มน้ำเงินนะครับเพชรมนตรีฝ่ายแดงปฏักนิลเอ้าต่อยมา ดูเดือดเอ้าแทงไปปฏักนิลเพชรมนตรีเอ้าแหมแกตีกว้างเหลือเกิน ทีไปทีหนึ่ง เอ้าแลกคนละหมัดเอ้าพลาดเอาแทงซ้ายปฏักนิลเพชรมนตรีเอาล็อกไว้ล็อกไว้หนึ่งดอกแม่ยังตีไม่ถนัดกรรมการแกะแยกสู้ต่อสู้ต่อ ฝ่ายแดงปฏักนิลน้ำเงินเพชรมนตรีเอ้ามาออกข้างนิดนึงแม่ยังไล่ไม่ชนนะครับเอ้าอุ้ยรามาศูนย์ขว้างขวานไปทีนึงปฏักนิล แม่ศอกก็ใช้ได้เหมือนกันเอ้าเพชรมนตรีล็อกแม่ โดนขวางยังตีไม่ถนัดครับ แม่อยู่นะยุกโอ้โหฟันปักษาแหวกมาทีเดียวต่อยหนึ่งสองมาฟันมาปฏักนิล เพชรมนตรียังตีเอามาแล้วมาเป็นยาตำราหลวงเลยปฏักนิลนะครับมาเป็นชุดใหญ่ ล็อกไว้ตีไปนี่แหละครับเสียโบ๊ทณัฐเดชนี่จัดแล้ว แฟนซิดตลอดนี่นะครับเอ้าเดินตลอด ชูชีพตรีโภคาลุ่นมาแล้ว ลุ่นมาแล้วเอ้าฟันเลย มาฟันไป เอ้าตีไป นี่แหละครับ ชอบใครแบบไหนอย่างไรนี่ ต่อยกันมันระเบิดเลยทีเดียว
โอ้โหดูครับสุดมันเลยครับมวยมันวันศุกร์ของเรารองคู่เอกโอ้ยมาเหมือนมีเลือดออกมาด้วยแล้วครับแอนตาซินได้แจกแล้วครับโอ้โหบวกศอกแลกกันแต่ตอนนี้เป็นน้ำเงินครับโอ้โหเพชรมนตรีมีเลือดแต่ว่าไม่ไม่มีผลเลยครับโอ้เดินเดินเบียดเดินชนอย่างเดียวเลยเพชรมนตรีมาแต่ว่าตอนนี้อือ มากรรมการเบรกเกมนิดนึงครับให้คุณหมอขึ้นมาดูบาดแผลหน่อยนึงครับอืม โอ้โหดู อ่าคุณหมอเป็นยังไงคุณหมอ พยักหน้าไหมพยักหน้าพยักหน้าครับคุณหมอบอกมานิดเดียวนิดเดียวสู้ต่อสู้ต่อ
เอาละ
แม่ <laughs>
ครับอ่าตอนนี้แม่อย่าพลาดไปโดนบวกศอกอีกละกันครับโอ้โหเพชรมนตรี โอ้หัวจิตหัวใจแกนี่มาอย่างที่ทราบกันแหละครับพันเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับฝ่ายน้ำเงินเจ้าเพชรมนตรีแต่ว่าตอนนี้มาไปพลาดไปเสียเปรียบตรงมีแผลแตกครับทำให้ นี่ครับ มาการมองเห็นการหาเป้านี่มันอาจจะลดน้อยลงไปสักหน่อยหนึ่งครับโอ้ทำให้ปฏักนิลตอนนี้ มาชกนี่แหละครับโอ้โหยิ่งเร่งเกมยิ่งผิดจังหวะครับพี่อาลี
อาศัยลูกเก่าเลยนะครับโชว์มีเขี่ยล่างด้วยนะครับเอามาดูว่าเพชรมนตรีเองก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะฮึดอยู่ตลอดต่อยท้องต่อยหน้าปฏักนิลบอกพอแล้วเอามีซ้ายโอ้โห ออกแต่ละเม็ดก็แรงๆเอ้าโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอามานะครับเบียดเข้าไปต่อยท้องต่อยหน้าเสียงเชียร์ก็เริ่มมาอีกครั้งแล้วครับ
เอา ทำให้ได้ทำให้ได้เพชรมนตรี อันจะขี้โอ้โหโดนแม่เขี่ยข้างหน้าทีเดียวไปเลยอ่ะ
ใบที่สามชูมือให้ไฟแดงครับปฏักนิลซินบีมวยไทยครับวันนี้เอาชนะคะแนนเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ต๋องขาวเชียงใหม่แบบสนุกเลยครับผู้ชนะของเราครับปฏักนิลซินบีมวยไทย